คุณเพิ่งเจอจุดตกปลาแสน perfect แต่มันก็เริ่มที่จะดึกแล้ว ชาวบ้านเตือนคุณแล้วว่าอย่ามาตกปลาที่นี่ แต่คุณน่ะก็ไม่ฟัง จับปลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และเช็คข้างหลังคุณให้แน่ใจ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> เอาแล้วผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Midnight Fishing ครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นกัน เป็นเกมตกปลาตอนกลางคืนเฉยๆนะ บางทีเราอาจจะได้ปลาดีๆก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้ไป มาแล้ว ยังไงฉันกำลังหาที่ตกปลาแสน perfect ของฉันน่ะ ฉันหามันมาทั้งวันเลย ในที่สุดฉันก็เจอจุดละ แต่ว่ามันเริ่มมืดแล้ว ฉันถูกเตือนโดยคนท้องถิ่นนิดหน่อยนะ บอกว่าอย่าตกปลาที่นี่ หวังว่าฉันจะไม่ทำให้เขาโมโหนะ เอากด spacebar เพื่อใช้ไฟฉาย อ๋อ ตกปลาให้ได้สิบตัวครับทุกคน แหม แล้วมี มีที่ตกปลาตั้งเยอะมาตก มาตกกลางคืน บอกอันนี้หยิบเบ็ดขึ้นมา แล้วก็ ยืบโยน เขาบอกให้เราเช็คข้างหลังตลอดครับ แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่นะ เขามาแน่แหละ แต่เขาจะมายังไง กด spacebar เพื่อใช้ไฟฉาย แล้วเราจะปิดไฟทำไม อ๋อ คือต้องคอยส่องตลอดเวลาครับผม ต้องระวังข้างหลัง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ยังไงวะ ถ้าเราเปิดไฟตลอดเขาจะมาไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ เอา เอาได้ปลาแล้ว อ๋อ ต้องวางด้วยทุกคน โอ้โห ไป เวียงเม็ด เวียงเบ็ดไป ฮึบ เขาจะมาเมื่อไหร่ทุกคน ผมว่าตัวแรกเขาน่าจะยังไม่เอาเราหรอก ต้องมีแบบตัวสองตัวสามมาถึงจะมา ผมคิดว่านะ ต้องคอยส่องไฟเช็คตลอดเวลาครับ ผมว่าเกมน่าจะดึกขึ้นเรื่อยๆ นะ เมื่อกี้เหมือนหกโมงเย็น ตอนนี้เริ่มแล้ว สามสี่ทุ่ม ปลามายัง ปลามายัง อ่า มาแล้ว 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 ทุกคน มาแล้ว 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 เลื่อน เลื่อน ลูกกิ้ง ลูกกิ้งพี่เทพ ลูกกิ้งพี่เทพ เช็คก่อน เช็คก่อน เหมือนเรามีไฟฉายไว้ เอ้ย นั่นไงทุกคน อะไรวะน่ะ อันนั้นอะไร ทุกคนเห็นไหมครับ นั่นน่ะ มันเป็นรูปคนยืนอยู่ เราจ้องหน้าเขาได้ไหม เช็คก่อน เขายังอยู่ทุกคน เขาจ้องเราทำไม ไปเลยนะ อย่ามาจ้องหน้ากัน มันไม่ปลอดภัย ทุกคนเขาไม่ไปจริงๆว่ะ เขา เขามา เขาอยู่ยาวเลย ปึ๊บ นั่นไงหายไปแล้ว จ๊ะเอ๋ตัวเอง ยัง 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 เปิดไฟฉายตลอดเวลาเอาดิ ฮะ ไม่มีคำว่าเกรงกลัว ทุกคนผมหมุนทั่ว ผมหมุนทั่ว มาดิวะ ทุกคนมันมืด มืดแล้ว อย่าเพิ่งมานะ เราตกปลาแป๊บเดียว อันที่จริงเราก็ไม่อยากตกหรอก แต่เกมมันต้องให้ตก ผมหมุน สามร้อยหกสิบ จริงนะเว้ย บอกไว้ก่อน ฮะ ซ่อนอยู่หลังรถหรือเปล่าเนี่ย เขายังไม่ย่องมา น่าจะต้องรอ stage ครับ ตอนนี้ มาแล้ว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 ผมว่ามาแล้วว่ะผมว่ามาแล้วว่ะฮึบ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 ตรงนี้ฮึบ เหวี่ยงเบ็ดแล้ว นั่นไงมาแล้วมาแล้วอ่าว่าไงว่าไง ว่าไงครับ ส่องสู้นะส่องสู้นะ โอ้โหแอบยืนอยู่ห่างๆฮะ ยังไงยังไง ใจแข็งนะบอกก่อนหันหลังสู้อย่างเงี้ย ดูดิเขาจ้องเราอยู่ทุกคน อู่ มาจ้องให้กลัวเล่น ยังไงวะ ยังไง โอ้โห มามาแล้วผมว่าเขาต้องมาแล้วว่ะฮึบ เขายังอยู่ยังอยู่ไหม ทุกคนเขาจ้องจริงว่ะยังไงวะเดินไปสู้ได้ปะฮะ โอ้โห เวียงเบ็ดใหม่นะฮึบ ฮึบฮึบ เขาไม่ไปป่ะทุกคน เขาไม่ไปเขายังอยู่ แล้วมาจ้องอะไรกันน่ะ ฮะ ได้ห้าตัวแล้วใจเย็นๆนะอีกห้าตัวเดี๋ยวผมก็ไปแล้วฮัตจะเอโอ้ยโดนเหรอ เราโดนเหรอทุกคน อะไรวะเนี่ยทุกคนผมมองไม่เห็นอะไรเลย วางเอาแต่เราตกใหม่ได้ <laughs> ทุกคนเราตกใหม่ได้ทุกคนผมมองไม่เห็นน่ะเราต้องโดนแล้วดิอย่างเงี้ยทุกคนผมว่าเกมเขานับว่าเราตายเลยไปแต่เกมบั๊กเฉยๆปะนี่ไง คุณตายน่ะ <laughs> ก็มันมองไม่เห็นน่ะ มาเราน่าจะต้องเริ่มใหม่ครับต่ออีกรอบสตาร์ทใหม่เลยโอเคครับผมมามารอบนี้เอาใหม่ หยิบเบ็ดหยิบเบ็ดขึ้นมาเข้าจุดประจำที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันยังสว่างอยู่ครับ เราต้องรอมันมืดนะตัวแรกไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วเขาไม่รีบมาหรอก มาละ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 มามาลูกกิ้งเราดีลูกกิ้งเราดีนี่เขามาแล้วครับผมไหนคนแรกเขาคือใครครับทุกคนว่ามันใช่คนไหม <laughs> เออบางทีเจ้าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่คนอืมแหม ยืนจ้องกันเป็นจ่าเฉยเชียวโธ่เอ้ย ฮะทำไม ที่บ้านไม่มีเหรอไม่มีคนให้หามาหาเราที่นี่ นะมันแกมีบ้านหรือเปล่าฮะแกไปอยู่กับฉันไหม <laughs> ชวนผีเข้าบ้าน ตอนนี้สองตัวแล้วครับ มาเดี๋ยวเขาจะหายไป ใช่ไหมฮึบ ถ้าเกิดเราหันหน้าปั๊บชึบน่า ตาม step ตาม step มาแล้ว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  ฮึบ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 นั่นแหละนี่ครับมาแล้วแน่ เดินมาอยู่ตรงนั้นเลยนะ ต้องต้องฉายไฟสู้หรือเปล่า ยังไงยังไงเขายังอยู่ครับเขายังอยู่เราต้องมองอะไรที่มันเรืองแสงเรืองแสงตลอดเวลาครับผมว่า นะ ต้องใช้ใจมองตอนนี้เพราะว่ามองด้วยตาไม่เห็นแล้วครับมืดตึบ จะมาก็มานะ รอบนี้รอบที่แล้วเราเจอบั๊กรอบนี้เราของจริงนะบอกไว้ก่อน ยังไงฮะยังไงฮะ Midnight Fishing ตกปลาตอนเที่ยงคืนอ่ะฮะคนที่ไหนเขาทำกันว่าตกปลาตอนกลางคืน หรือว่าเขาตกอยู่แล้วเข้ามาฮึบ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  ฮึบชึบปึ๊บปึ๊บยังครับยังยังยัง เอาใหม่เอาใหม่เปิดไฟเช็ค ไม่มีไม่มี แล้วเมื่อกี้เราโดนอะไรทุกคนตอนแรกอะ ฮะ ตอนน่าจะยังไม่ออกอาการครับ แต่ตอนนี้อันแน่อันแน่ทุกคนผมว่าเราต้องรอเว้ยก็คือเราต้องหันให้ทั่วหันตลอดเวลา ยังไงยังไงไม่บอกนี่รู้ว่าเล่น Five Nights at Freddy's เนี่ย ฮะอยู่เปล่าไม่อยู่ อยู่ไหมยังไม่มายังไม่มาอันแน่ขยันโผล่ขยันโผล่นี่มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ฮึบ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 ชึบตองไปอย่าพึ่งตกปลาก่อนนะ ทุกคน เฮ้ย อะไร อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า ทุกคน เขาหายไปแล้วครับ ฮะเมื่อกี้ใครปิสปิส อันแน่อยู่นี่เองอยู่นี่เองทุกคนถ้าเกิดเราหมุนเมาส์สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยฮะอย่างนี้นี่เรา genius เลยนะมานี่มามานี่มา ฮึบฮึบฮึบ ชึบปึ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บเขายังยืนอยู่ ฮะ แน่แน่แน่ พี่ไวนะบอกไว้ก่อนฮะเรื่องหันหน้าไปมาทุกคนผมอยากลองปิดไฟแล้วมองหาเขาว่ะ อ๋อนี่ อ๋อก็คือเราเปิดไฟไล่ก็พอไม่ต้องส่องไฟตลอดครับ ต้องมองหาตาเรืองแสงเรืองแสงไว้ ยังไงยังไง อยู่ไหนอยู่ไหน อันแน่ แน่ โอ้โหไม่ได้แอมไม่ได้แอมหรอก เขาเป็นปีศาจอะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะฮึบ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 ชิบปุ๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บ อันแน่ แปดตัวแล้วครับแปดตัวละ ผมว่าเขาต้องมาถี่มากแน่ๆเลยทีนี้ ไหน ทุกคนเงียบกริบไปแล้วว่ะ อ๋อนั่นเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าอยู่ไอ้ ไม่ได้แอมไอ้เลยไม่ได้แอมมีกี่ตัววะเนี่ย ทำไมเร็วจัง อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ ฉันไม่ฉันไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวหันอยู่ตลอดขอแค่เช็คไว้ก็พอใช่ไหมฮึบ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมหมุนทั่วหมุนทั่วยังเวียงเบ็ด เขาไปไหนแล้วครับ อ่ะจึ๊บจึ๊บแน่ไม่ได้แอม อ่ะนี่อยู่นี่ ผมว่าถ้าเกิดเป็นตัวสุดท้ายมันต้องเอามันๆหน่อยดีวะ ฮะตัวสุดท้ายเขาต้องโผล่รัวๆ ไหนอ่ะอยู่นั่นอยู่นั่นเห็นแล้วครับเอ้ยอยู่นี่ด้วยโผล่ทีละสองจุดฮะ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยไม่มีนี่อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ โอเคได้แล้วครับทุกคนตัวสุดท้าย ไปไปเสร็จสับเสร็จสับเสร็จแล้ว คุณเก็บปลาได้ครบทุกตัว โอ้ เอาจบแล้วอ๋อคือมีแค่นี้ครับทุกคน เอ๊ะแต่มันยังคลิปมันยังสั้นอยู่เลยอ่ะมันจะจบเร็วเกินไปนะฮะ เราเล่น perfect ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่น่าเสียดายนะครับฉากแรกเราไม่เห็นว่าเราตายเพราะอะไรอะทุกคนมามาเวลามันสั้นขนาดนี้ผมแถมให้อีกสักเกมนึงแล้วกันนะเพราะว่าผมผมเตรียมเอาไว้เยอะ <laughs> เตรียมไปเยอะขอเปิดเกมอีกเกมนึงก่อนโอเคครับผมทุกคนนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่สองครับผมอีโรริ ตอนแรกน่ากลัวเชียร์ปรับ mood ไม่ทันนะสิทีนี้อันนี้เป็นเกมชิลแล้วครับ เกมทำอาหาร อันนี้แล้วยังไง คือมาถึงเขาให้เราเล่นเลยนะครับเนี่ย เขาไม่สอนอะไรผมเลยอะ แล้วก็เสียบเหรอ ฮะ หรือว่า อ๋อ คลิกขวา อ๋อ ทุกคนเป็นเกมทำอาหารอย่างนี้เลย โอ้โห เฮ้ย มีเห็ดแล้วว่ะทุกคน มีเห็ดแล้ว วาง วางได้ เราเอาปลา เอาปลาแปะด้วย มีอะไรใส่ให้หมด มีอะไรผมใส่หมด อันนี้ เสียบปลาไม่ได้ เสียบนี้ได้ อ๋อ เหมือนเมนูน่าจะต้องแยก ต้องแยกกันครับ ไม่ใช่ว่าเสียบมั่วๆได้หมดนะ อันนี้มันยังมีที่อยู่อะ เสียบเพิ่ม เอาเต็มแล้ว น่าจะต้องปิ้งแล้วครับ อ๋อ เอาไม้มาเพิ่ม อันนี้ปลาไม่ได้หรือว่า อ๋อ ต้อง ต้องหั่นก่อนมีมีดใช่ไหม นี้สับ สับ น่าจะได้แค่นั้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้วางก่อน อันนี้สุกยังเนี่ย อ๋อ ทุกคนมันจะต้องมีการแบบกลับด้านด้วยครับ เออ ปิ้งของไม่กลับด้านได้ไงเนี่ย นี้ นี้เสียบเนื้อปลา แล้วคือปลาต้องเสียบกับเนื้อเท่านั้นเหรอ อ๋อ ปลาก็คือเสียบกับปลาครับ เอาแล้วเสียบ <chuckles> อันนี้ อันนี้ อ๋อ เสร็จแล้ว วางตรงนี้ได้ โอ้โห ปรับอารมณ์ไม่ทันจริง นั้นใครมา สวัสดีครับ สวัสดี คุณคือเชฟของรถไฟขบวนนี้งั้นเหรอ เหมือนเราจะอยู่บนรถไฟนะครับผม ฉันชื่อว่า เอลอด เอลอด เอมานี่ ยินดีที่ได้พบคุณนะ อ๋อ ยินดีที่เจอเหมือนกันครับ ฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่างหอมมากๆเลยอ่ะ ตอนที่เธอเดินเดินทางผ่านไปมานะ แล้วฉันก็ตามเธอมาที่โบกี้เนี่ย อ๋อ เป็น อ๋อ เรียกว่านักผจญภัยใช่ไหม เดิน เดินตามสัญชาตญาณตัวเองครับ ครับผม แล้วก็ตอนเนี้ยท้องฉันมันโล่งมากๆเลย ได้โปรดล่ะ ฉันต้องการของกินนะ ฉันหิวมาก อ๋อ อย่างสุดท้ายที่ฉันกินน่ะ มันก็ผ่านมาวันหนึ่งแล้ว ได้โปรดให้อาหารฉันทีนะ <chuckles> ฉันก็เป็นแค่เด็กตัวน้อยๆ เอาล่ะ Please feed me something กินปลาหรืออันนี้ไหม อันนี้กินไหมครับ งำงำงำไปแล้ว อืม นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันขึ้นรถไฟนะ โอ้ฉันพนันได้เลยว่าร่างกาย เอาไม่ใช่ร่างกาย นี่มันมัน body นั้น baby เอออันนี้เหมือนเป็นน้องชายฉันเนี่ย จะชอบที่นี่แน่ๆ ครับผมนะ น่าเสียดายหน่อยที่เอลอนน่ะ ตอนนี้นอนป่วยติดเตียงอยู่นะ เขาป่วยมาสักพักแล้วนะ อ๋อ The Court Court Physician ช่างสิ้นหวัง Court Physician คืออะไรอะครับ อืม เฟย์ตัวน้อยๆบอกฉันว่า ฉันสามารถหาอะไรก็ตามที่มันรักษาเขาได้นะครับ ในป่า Emerald Forest ฉันมั่นใจว่ามันอยู่ที่นั่น มันต้องเป็นอย่างนั้นสิ ตอนนี้ฉันได้กินอะไรเข้าไปแล้ว ฉันค่อยรู้สึกว่าร่างกายฉันกลับมามีเรี่ยวมีแรงหน่อยนะ เอ่อ ตอนนี้ฉันอยากได้อะไรหวานๆ อะไรหวานๆนะครับ นึกก่อน อันนี้ เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องปิ้งครับ นี้เสียบไม่ได้หรือว่าต้องหั่นก่อน นี่ป้าหวานๆเนี่ยเขาว่าอย่าบอกนะเราต้องปิ้งอันเนี้ย เสียบ เสียบครับทุกคน อ๋อ เอามาอีก เอามาอีก ไม่ต้องห่วงวัตถุดิบเรามีไม่จำกัดอยู่แล้ว นี่มันลานเวทมนต์ นี่อาสับหมูด้วยดีกว่าข้างหลัง ฮึบ นี้วางหยิบใหม่เอ้ยไม่หยิบใหม่ แล้วก็เสียบ อ่ะได้สามอันโอเคทำอาหารเลย จากการเดินทางของฉันเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอยู่บนรถไฟนะ พูดบทซ้ำแล้วนี่ มันก็ดีนะ ได้ดูพายุโหมกระหน่ำ อ๋อ จากที่นี่น่ะ แล้วก็ดูต้นไม้ที่แบบผ่านไปมา อันนี้เราต้องปิ้งไปด้วยต้องแปลไปด้วย โอ้เชฟมันไหม้แล้ว ยังยังไม่ไหม้ หรือว่าได้ไหม มันไม่ไหม้ มันไม่ไหม้ กินได้ปะ อีอีหลอดกินได้ไหมไออีหลอด นะ อืม เจ้าอะไรอะ Dragon Fig เนี่ย มันทั้งหวานแล้วก็เหนียวหนึบหนับไปอย่างที่ฉันชอบเลย เออ คือเราเอาคนเอาไปปิ้งไหมอืมอร่อย นี่มันรสชาติแห่งวัยเด็กชัดๆเลยนะเนี่ย อ๋อ ฉันจำได้ว่าเล่นซ่อนหา แล้วก็ อ๋อ ก็คือเหมือนแบบเล่นซ่อนหาในสวนไอ้ลูกฟิกนะครับผมนะ สมัยเด็กเลย เดี๋ยวขอเสียบอันนี้ก่อน เบคอน เบคอน หรือสามชั้นไม่รู้ อ่ะ ปิ้ง พ่อจะหาฉันเจอเสมอเลยอ่ะ มันไม่แฟร์เลยว่าเขาบินได้เนี่ยนะ <chuckles> ใช่ใช่ใช่ ฉันบินได้ ฉันก็แค่ไม่บินอีกต่อไปแล้ว โอ้โหท่าทางเขาจะเป็นนกฮูกที่บินไม่เป็นนะเนี่ยผมว่า ฮะ ดูอากาศข้างนอกนั้นสิ ฉันจะยอมรับแล้วกันนะ ที่บ้านน่ะ มันไม่เหมือนเดิมเลยหลังจากน้องชายฉันเกิดมาน่ะ อ้าวทำไมอ่ะ พ่อกับแม่น่ะไม่ออกไปผจญภัยกับฉันอีกแล้วนะ ฉันโอ้ไม่แล้วมั้งน่ะ ทุกคนบอกว่าไม่ อันนี้ไม่แล้วมัวแต่แปลโอ้โหต้องเสียบใหม่เลยเอาใหม่นะเอาใหม่ ฮึบแล้วก็สับ สับฮึบวางกลับเข้าที่นี้เสียบเสียบเสียบปิ้งใหม่ครับ นะพ่อแม่ไม่ผจญภัยกับฉันแล้ว ฉันไม่สามารถที่จะเดินไปเดินมาในสวนแล้วก็แม่น้ำด้วยตัวฉันเองแล้วตอนเนี้ยนะเพราะว่ามันมีแต่พายุฝนเต็มไปหมดเลยอ่ะ บางทีพวกเขาอาจจะยุ่งกับเอรอนอยู่ก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่ฉันบอกตัวเองน่ะโอ้เศร้าเลยพี่คนโต เรากำลังถึงสถานีเกลนเมโดสนะสถานีเกลนเมโดสโอเคสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสู่ Emerald Forest โปรดเรียกเตรียมตัวสำหรับสถานีถัดไป อ่านั่นเป็นป้ายที่ฉันต้องลงนี่นั่นมันเร็วมากเลยนะ อ๋อ อันที่จริงแล้วฉันก็กลัวข้างนอกเหมือนกัน มันทั้งเฉอะ เขาเรียกอะไร มันทั้งเฉอะแฉะใช่ไหม แล้วมันก็มืดด้วย ยังไงก็ตามนะ ฉันอยากจะต่อรอง ต่อรองอะไร มันมีสิ่งที่ฉันต้องคิดถึงก่อนนะ ในสถา เอ๊ย ใน เขาเรียกว่าในฐานะนักผจญภัยเนี่ย อย่างเช่น อาหาร อย่างเช่น นะ ตอนเนี้ยฉันไม่จำเป็นจะต้องการอะไรแหวน แหวนครอบครัวเร็วๆนี้แล้วนะ อ่า นี่เอาไป อ๋อ เขาให้แหวนเป็นค่าตอบแทนนะครับ เอาล่ะ ในการตอบแทนฉันจะขอ อ๋อ คือเหมือนเขาอยากจะแลกแหวนเขาครับกับอาหารสามไม้นะ เอาล่ะ ฉันจะเชื่อมั่นเธอนะว่ามันน่ะจะมีสารอาหารแล้วก็อร่อย อ้าว นี่เชฟ นี่กล่อง กล่องข้าวว่างเปล่าของฉัน เอาล่ะ เร็วๆล่ะ ฉันไม่อยากพลาด ทำอะไรก็ได้ที่อร่อย เรามีนี้อ่ะ งั้นเนื้อถือว่าสำคัญครับ นะ โปรตีนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เราได้นี้ไปแล้ว แล้วก็ต้องมีผักด้วย มีเห็ด เห็ด แล้วก็อันนี้ โอเค เสียบ เสียบครับ แล้วก็อันนี้ขอผ่าหน่อยมา อันนี้ ทีเดียว ชึบ ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย แป๊บนึงครับ กำลังรีบทำให้อยู่ กำลังรีบทำให้อยู่ เสียบเข้าไปปิ้ง แล้วก็ต้องมีอะไรอีกไหมครับ มีอันนี้เรายังไม่ได้ให้เขาเลย เพราะฉะนั้นลองดู ลองดู อย่าเพิ่งรีบนะ อย่าเพิ่งรีบ เสียบ เสียบอยู่ เสียบอยู่ ฮึบ อันนี้เป็นเห็ดล้วนครับ อันนี้ผมว่าเรา เขาต้องการ หรือเราควรให้เนื้อเขาเยอะดี เราต้องให้เนื้อเขาเยอะได้ไหม อ่ะ ให้อันนี้ นี้ พริก พริก เราให้เนื้อเขาสองไม้ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เห็ดกับพริกใช่ไหม ผสมกันไป แล้วอันนี้เราคืนเขาได้ไหมเนี่ย ฮะ อันนี้วางก่อน นี้สุกแล้ว ฮึบ ครบแล้ว เดี๋ยวนะ นั่นกอล์ฟฟิชเหรอ อ่า นั่นก็คงเป็นชีวิตของนักผจญภัยแล้วนะ เอ้า ไม่ชอบกอล์ฟฟิชเหรอ คุณรู้เลยไหม ฉันคิดว่าฉันน่ะสามารถเป็นนักผจญภัยที่สุดยอดได้นะ แน่นอน ทุกอย่างน่ะมันคงจะไม่ได้ มันจะคง เอ้ย มันคงไม่สำเร็จทุกครั้งหรอกนะ แต่ฉันอยู่กับมันได้ ถ้าเกิดใครถามถึงเอลอดเอเมนี่นะ บอกว่าฉันไม่อยู่ที่นี่นะ โอเค บางทีเราอาจจะเจอกันอีกครั้งนะ ฉันต้องหาทางกลับบ้านยังไงก็แล้วแต่อะ ไปแล้ว อ๋อ ทุกคน เขาก็ดูน่ารักดีนะผมว่า แล้วนี้ออเดอร์ จากส่วนลึกของ Emerald Forest ตอนนี้ฉันเขียนเพื่อมาประกาศว่าตอนนี้ฉันเป็นนักผจญภัยเต็มตัวแล้วนะ หลังจากการตามหาในเวลา สองสาม วันเนี่ย แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเหมือนแบบนักผจญภัยคนอื่น ตอนนี้ ตอนนี้ฉันน่ะเป็นคนที่แบบถึกทนขึ้นละ ฮะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ เขาไม่ได้ถึกทนขึ้น เขาหมายถึงว่าคนที่เขาเจออะ เออ ดูถึกทนขึ้นนะ เขาดูแก่มากเลย ฉันเห็นว่าแบบมันมีแบบต้นหญ้างอกบนเขาด้วยแหละ ตอนนี้ฉันเจอราก มันง่ายมากเลยสำหรับฉันนะ ฉันเนี่ยมีปลา เอ้ย มีตาที่แหลมคมจริงๆ ฉันพร้อมที่จะกลับบ้านไปพร้อมกับมันละ แต่ฉันคิดว่าอยากจะผจญภัยอีกสักนิดนึง ฉันอยากจะไปหาเหมือนแบบอยากจะไปดู glowstone ที่ถ้ำรู รูมินอนครับ ฉันเคยได้ยินว่า อะไรอะ กำแพงของมันรสชาติหวานนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเลียมันน่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูน่าประหลาดใจมาก อืม มัน ซึ่งมัน ฉันยอมรับเลยว่ามันทำให้ฉันน่ะแบบมันกระตุกต่อมความสงสัยของฉันน่ะ ฉันส่งเหมือนเป็นห่อ ห่อรากอันนั้นน่ะครับ รากอะไรสักอย่างที่เขาไปหามานะ กลับมาที่ Manor แล้ว บางทีฉันไม่ควรเอามันยัดแน่นๆในกล่องหรอกมั้งนะ แต่ว่ามันไม่มีกล่องที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ละ เธอเชื่อไหมล่ะ อ๋อ ฉันคิดว่าฉันอยากจะตกแต่งอันนี้สักหน่อยอะ แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะเหมือนฉัน เอลอดนักผจญภัย แล้วก็ พี เอส นะ อืม สภาพอากาศอะ ช่วงนี้มันดูแปลกๆมากเลย ไม่ใช่หรือไงกันนะฮะ โอเค แล้วก็ คลิปได้ครับ อ๋อ คือเขาไปผจญภัยมาทุกคน อื้อหือ ขอดูก่อน อันนี้มีเขาเอลอดตรงกลางใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็น fairy นะทุกคน เหมือนเป็นเทพเทพธิดาหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ดูเหมือนมนุษย์ครับ แล้วอันนี้เหมือนโกเลม อ๋อ ก็คือเสร็จแล้ว อาวางไว้ เขาส่งห่ออะไรกลับมาให้เราอะครับ เปิดดู เนี่ยเหรอรากที่เขาว่าครับ หมุนดูมัน มันเหมือนอันนั้นเลยอะ โสมอะทุกคน ผมว่ามันเหมือนโสมเลยใช่ไหม ดูดิ มีแขนขาด้วย แล้วเราเอาเขาไปทำอะไรเนี่ย หรือว่าต้องเสียบไม้ <chuckles> เสียบไม่ได้ แล้วก็ อ๋อ จบแล้วคือ อ๋อ แล้วก็ to be continue ครับ Irori เกมโดยปอมปอม ใช่ไหม ปอมปอมเหรอ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนแรกนะในการ develop เกมเนี่ยครับ แล้วก็เรายินดีมากเลยนะที่จะได้รับคำตอบรับจากคุณน่ะ เราเตรียมคำสอบถามสั้นๆเอาไว้นะ เพื่อที่จะให้เรารู้ อ๋อ ก็คือเขาจะพาเราไปที่เว็บใช่ไหมครับ เอาล่ะ give give feedback อ๋อ ทุกคนเขาเด้งเว็บมาให้ครับ จำเป็นที่จะต้องตอบคำถามเขา คุณผ่านเกมนี้ได้ยังไง each platform ครับผมนะ เราเห็นเป็น itch dot io คุณจะนำเสนอตัวเองยังไงใน ในฐานะนักเล่นเกมเหรอ เรา เราก็เป็นแบบ am a casual C A P C S A C A S U A L casual gamer นะ แล้วก็ เอ่อ I like horror game and ต้องเรียกว่าแบบ Roblox <chuckles> Roblox <chuckles> แล้วก็ shooting game อะ โอเค ประมาณนี้เนาะ คุณจะนำเสนอเกมนี้ให้เพื่อนคุณฟังยังไงนะ มันเป็นเกมที่ เอ่อ ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ heartwarming ครับผมนะ อบอุ่นหัวใจ heartwarming experience นะ เป็นประสบการณ์ที่อบอุ่นหัวใจนะ เกมนี้มันง่ายหรือเปล่านะ เพื่อที่จะ control ง่ายมากเลยนะ Objective มันเคลียร์ขนาดไหน ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะ ผมว่ามันไม่เคลียร์ตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรอะเนาะ เอาแต่ก็นะ เขาให้เราเลือกทางเองนี่หว่า ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นปลายเปิดให้เราจัดการเองนะ เกมมันรู้สึก นี่ไงครับ เกมมันรู้สึกแบบ cozy ขนาดไหนใช่ไหม ก็คือสุดยอดเลย อ๋อ มันรู้สึกยังไงบ้างนะที่ได้ทำอาหารต่างๆอะ เออ มันก็รู้สึก เอ๊ ผมว่ามันยังมีบางอันอยู่ที่มันยังดูแบบงงๆนะ ก็คือเอาผลไม้ไปปิ้งทำไมเราให้หกแล้วกันนะ เพราะปกติผมว่าเราไม่กินผลไม้ปิ้งกันนะ คุณรู้สึกยังไงกับการ อ๋อ รู้สึกยังไงกับการสร้าง world ของเรา อ้าว นี่ไง เรียกว่าโลกของเขามันดูน่าอยู่ใช่ไหม คุณชอบอะไรที่สุดใน demo เหรอ เราชอบ เราชอบ เอ่อ เอลอต เอลอต <chuckles> นะ ฉันชอบเอลอตมาก moment ที่ ที่น่าสนใจก็คือเป็นจดหมายใช่ไหม เออ Envelope from Elot the Adven the Adventure the Ad Adventurer นี่นักผจญภัย ความเครียดเหรอ ไม่มีนะ ไม่มีเรื่องเครียด แล้วก็เกม demo รู้สึกยังไงนะ Very cozy เลยครับผมนะ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีหัวใจด้วย Heartwarming มี feedback อื่นอีกไหม อ๋อ นี่เราขอ อ่า นี่ไง เรา เราขอตัวละครตัวอื่นมาเล่าเรื่องให้เราฟังหน่อยได้ไหม นี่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  อย่างนี้ โอเค มามามา ผมว่าอย่างนี้ครับทุกคน กดส่งเลย ฮึบ อ่า นี่ Playtest Platform ครับทุกคน มา แล้วเราก็กลับไปที่ Irori เราต่อ เอากดผิด กดผิด เอาละทุกคนมา แล้วกลับไปที่หน้าเมนูครับผม นี่ Irori โอ้โห แล้วเมื่อกี้เข้าเกมมาเราก็ได้เล่นเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราเล่นมา ยี่สิบแปด นาทีแล้วทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับนะ ที่ดูกันจนมาถึงตรงนี้นะครับนะ ใครดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะ ตอนนี้เราใกล้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ละ ถ้าเกิดทุกคนช่วยกันได้นะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ ขอบคุณทุกคนมากครับนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย ตอนแรกจะเล่นเกมผีทำไมมันมาจบที่เกมทำอาหารได้วะเนี่ย ฮะ เออ แต่เกมเขาก็ cozy ใช่ไหม อบอุ่นจะตายนะ น้องนกฮูกก็จะน่ารัก